โลโลโทโรโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Car Mechanic สามดี กันอีกแล้วนะครับผมนะหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้สร้างโรงงานนะครับแล้วก็ประกอบรถ อาร์ สามสิบสี่ ไปเรียบร้อยนะครับผมนะตอนนี้โรงงานของเราก็แบบว่า ผลิตรถเต็มเลยนะครับนะพนักงานขายนี่ก็ขายไม่ทันแล้วนะครับผมเอ้ยอย่าอู้งานนะเว้ยอู้งานนะฉันไล่ออกนะเว้ยจะบอกให้ <laughs> จะบอกว่าพนักงานมันมีการอู้งานด้วยนะทุกคน มันจะยืนหลับนะครับผมนะวิธีที่จะไม่ให้พนักงานยืนหลับก็คือเราจะต้องดูโฆษณานะครับผมหรือเสียเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่ะแต่วันนี้ผมจะเปิดโรงงานที่สองเว้ยทุกคนเพราะว่าตอนนี้ผมมีเก็บเงินมาได้แล้วสิบล้านนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเปิดลายผลิต อ่างาน ลายผลิตการที่เอ่อลายโอ้ยพูดอะไรกูเนี่ยผมจะเปิดลายการผลิตที่สองนะครับผมนะผมก็จะใช้อ่าพนักงานครบเลยนะครับผมแล้วก็ อ่าใช้ ปลดล็อกรถด้วย ปลดล็อกรถให้ผลิตรถแบบว่าเจ๋งๆนะครับแล้วก็ใช้บอทขนของนะครับผมเปิดลายอีกลายนึงนะครับเป็นลายที่สี่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับผมจ้างพนักงานมาแล้วก็อัปเกรดรถนะครับ นะแล้วก็ ทำการ อ่าจ้างนะครับอ้าวผมออกไงวะเนี่ย จ้างพนักงานขนของด้วยนะครับ จ้างพนักงานขนของเสร็จแล้วยังไม่พอครับยังไม่พอจ้างพนักงานขายด้วยเลยนะครับผมอ่าพอดีแหละทำรถเสร็จปุ๊บก็จะจะได้ขายรถต่อเลยนะครับ และยังไม่หมดครับผมนี่โรงงานที่สองนะครับที่เรากำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดโรงงานต่อนะเพราะว่าเงินเราเหลืออีกแปดล้านนะครับผมนะนี่เปิดโรงงานใหม่อีกโรงงานหนึ่งนะครับผมโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นแล้วพี่อั๋น นี่ครับผมผมก็จะจ้างพนักงานนะครับแล้วก็ unlock รถนะครับผมนะแล้วก็ ไปเปิดบอท อ่าเปิดบอทมายกของนะครับ แล้วก็เปิดบอทไว้ขายรถด้วยนะครับหนึ่งคนนะครับตังค์ยังเหลืออีกห้าล้านมาทุกคน นี่ผมเพิ่มอันนี้เลยดีกว่า เพิ่ม รายการผลิตนะครับอุ๊ยไม่ไม่ได้แล้วตังค์หมดตังค์หมด โอ้นี่ต้องใช้สามแสนเลยเหรอ โอ้ตังค์หมดครับตอนนี้เดี๋ยวรอให้ตังค์ขึ้นก่อนนะแล้วค่อยแล้วค่อยมาอัพเพิ่มนะครับรู้สึกว่าเราจะเปิดได้ประมาณสามโรงงานนะครับผมณตอนนี้นะณตอนนี้ เปิดได้สามโรงงานนะครับ โอ้ตอนนี้ผมต้องการเงินอีกสามแสนนะครับผมประมาณสามแสนห้านะเพื่อจะได้มี loader bot นะครับหรือว่าคนยกของนั่นเองนะ ก่อนที่จะมีคนยกของเดี๋ยวเรายกของไปเองก่อนก็ได้นะครับผม เราสามารถยกได้ สี่กล่องนะครับ สี่กล่อง อ่า เอามาวาง มาวาง นี่ เส้นทางสู่มหาเศรษฐีครับผม อ่า ได้สี่แสนแล้ว อ่า อ่า ซื้อ ซื้อคนยกของเลยนะครับ นี่ผลิตรถอะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็นรถ เอส ยู วี นะครับผม คันใหญ่คันนี้น่าจะขายได้ดีอยู่นะครับ ไหนดูราคาขายดิ ราคาขาย อ้าว ดูไม่ทัน <laughs> ดูไม่ทัน พนักงานขายเราขายไวมากนะครับ นี่ด้านนี้ก็เป็น เอส ยู วี เหมือนกันนะครับผม ขายได้เท่าไหร่ สองแสนเลยเหรอ อุ้ยขายได้เป็นแสนเลยว่ะทุกคน เข้าท่า เข้าท่านะครับผม ฝั่งนี้นะครับ ผลิตอะไรเนี่ย Mazda อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ทุกคน นี่คันนี้ขายได้สาม สามหมื่นนะครับผม เอาเรื่องจัดๆ เอาเรื่องจัดๆ แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ผลิต บี เอ็ม นะครับผม บี เอ็ม อะไรไม่รู้ ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะครับ โอ้ ตอนนี้เงิน เงินเพิ่มแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับผม เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ย เดี๋ยวลูกน้องก็จะอู้นะ พอลูกน้องอู้ปุ๊บ ลูกน้องมันก็จะไม่ทำงานนะครับผม เราจะต้องคอยมาดูลูกน้องตลอดเวลานะทุกคน เออ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้าน กลับไปที่โกดังก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าเรามีภารกิจของเราอีกภารกิจหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องไปทำการประกอบรถนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ เหมือนเป็นรถครอบครัวนะ นะ เป็นสี่ เป็นสี่ประตู เหมือนเป็น เอส ยู วี นะครับผม อ่า คันนี้เลยนะครับ เฟี้ยวฟ้าวอยู่นะ อ่า เราจะต้องใส่อะไรก่อน เดี๋ยว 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 มันจะต้องมีไอ้ที่วางเครื่องอะ ที่วางเครื่องมันอยู่ตรงไหน อันนี้ Engine เหมือนจะไม่มีที่วางเครื่องนะ ถ้าไม่มีที่วางเครื่องก็เอาเครื่องไปใส่เลยนะครับ หยิบมาแล้วก็ไปใส่เลยตรงนี้นะครับผม ปึ๊บปั๊บ นี่วางเครื่องเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ อะไรจะง่ายดายขนาดนี้นะ อันนี้คืออะไร หม้อน้ำ หม้อน้ำใส่เลยนะครับ อ่า ใส่หม้อน้ำเสร็จเรียบร้อย ต่อไป Engine Top น่าจะใส่ได้เลย อ่า คันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแบบว่าหวือหวามากมายนะ บัมเปอร์หน้าครับผม เป็นโครงเหล็กใส่บัมเปอร์นะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้ front front plate ก็ใส่ตรงนี้ครับผม อ่า ประมาณนี้ แล้วก็บัมเปอร์หน้าน่าจะใส่ได้เลยนะ เพราะว่าช่วงหน้านี่มันเสร็จแล้วนะครับ บัมเปอร์หลังครับผม อ่า ไปใส่บัมเปอร์หลัง อ่า ทำไปเป็นทีทีละ step นะครับ อ่า นี่ไฟหน้านะครับ ใส่ไฟหน้าให้เรียบร้อย อ่ะ โฆษณาขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> ผมต้องทำยังไงเนี่ย ผม ผมไม่เข้าใจเลย ผม ผมอุตส่าห์ซื้อตัวปิดโฆษณามาแล้วนะ เออ มันรู้สึกว่ามันจะขึ้นตอนประกอบรถนะทุกคน ลองสังเกตดูดิ เออ เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยังใส่ไม่ได้ โยนทิ้งไปก่อน ผมต้องใส่ เอา เอาเบาะ เบาะมาใส่ก่อนก็ได้ ทีละอย่าง ทีละ step ทีละ step เอาเบาะมาใส่ก่อน อ่า ประกอบภายในก่อนว่างั้นเถอะนะครับ อ่า แล้วก็เมื่อกี้เห็นมีพวงมาลัย เอาพวงมาลัยมาใส่ ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึงต้องเดินไปฝั่งนู้น เอาพวงมาลัยมาใส่เรียบร้อย อ่า แล้วก็มีอะไรอีกนะ เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆ อะไรแดงๆ นี่เนี่ยคืออะไร อ๋อ ไฟ ไฟเบรกด้านหลังนะครับผม เราต้องเอาฝาท้ายมาปิดก่อน นะครับผม ฝาท้ายมาปิด แล้วก็เอาไฟใส่ นี่ไฟใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ปึ๊บปั๊บ เฮ้ย ประกอบเร็วดีว่ะ แหม โฆษณาขึ้นอีกแล้ว <laughs> ให้ตายเถอะ สาดซื้อตัวปิดโฆษณามา ยังเจอโฆษณาอีกนะ เขาเรียกว่าโฆษณาซ้อนโฆษณานะครับผม อันนี้ใบปัดน้ำฝนนะครับ ใส่ให้เรียบร้อย ง่ายๆครับ เกมนี้เล่นง่ายดีนะ ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ เขาก็จะบอกอยู่ว่าใส่อะไรตรงไหนนะครับ แต่แค่เราจะต้องรู้ว่าอะไรใส่ก่อนใส่หลังนะครับผม มัน มัน มันถึงจะอันนี้ มันถึงจะเป็นสเต็ปนะครับ ก็คงไม่ยากหรอกมั้งทุกคน เล่นดูแล้วมัน มันก็ง่ายๆเนาะ อ่ะ ประตู ประตู ประตูมาใส่ ประตูมาใส่ โอเค ง่ายๆครับ ง่ายๆ เล่นง่ายๆเลย เอาไอ้ อันนี้ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ช่วงล่างด้านหลังอะ มาใส่ นะ รำคาญโฆษณา <laughs> ฝากระโปรง ใส่ไป อ่า แล้วก็โช้คนะครับผม อ่า โช้ค โช้ค โช้คมาใส่ ให้เรียบร้อย ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ อ่า เหลือโช้ค เหลือล้อก็น่าจะเสร็จแล้วทุกคน น่าจะเสร็จเรียบร้อย อุ้ย แป๊บเดียวผมมีเงินสามล้านแล้วอะ โอ้โห ค่อนข้างเร็วเลยว่ะ แสดงว่ารายการผลิตที่ ที่ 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 ที่สามอะ ไม่ใช่ดิ โรงงานที่สาม รายการผลิตที่หก รถมันขายดีครับผม รถ รถมันได้ราคาแพงนะฮะ เราก็เลยได้เงินเยอะนะครับผม เฮ้ย โฆษณาขึ้นอีกแล้ว ให้ตายเถอะ อ่ะ ประกอบเสร็จแล้วนะครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อย มีอะไรเหลือไหม ไม่น่าจะมีอะไรละนะครับผม มา เดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกันดีกว่าทุกคน ไปไปไหนดูที่คันนี้แรงไหม มันไม่มีเข็มไมล์บอกนี่สิ เนี่ย มันไม่มีเข็มบอก แต่เสียงเครื่องรถนี่แบบว่า เอาเรื่องอยู่นะ เสียงเครื่องรถเหมือนแรงอยู่นะ ไปไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย เฮ้ยแรงอยู่ เหมือนเสียงจะดีกว่า จี ที อาร์ ว่ะเอาเฮ้ยตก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 น้ำตกน้ำ ไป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  ไหนไป คันนี้ทำ taxi mode ได้ไหมเนี่ย อ่า taxi mode ครับ taxi mode ไปรับลูกค้าหน่อยดิ ไปรับผู้โดยสารก่อน คันนี้เป็นรถ เอส ยู วี นะครับผม มันก็จะนั่งสบายหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะแรงขนาดไหน แต่ผมก็ว่ามันวิ่งพอๆกันนะ มาครับ ไปรับคนก่อน ขึ้นมาเลยลูกพี่ เออลูกพี่ให้ผมไปส่งไหนเนี่ยสามร้อยเมตร ลูกพี่เดินไปก็ถึงแล้วพี่ <laughs> ไม่ต้องให้ผมไปส่งหรอกพี่ พี่เดินไปเอา ไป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  ให้ไปส่งที่ไหนเนี่ยเอาโอ้รถชนครับรถชน รถชนรถชนกระเด็นเลย ให้ไปส่งที่ไหนเนี่ยส่งที่โรงงานเหรอ ไม่ไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะใช่ ไหนไปส่งที่ไหน เหมือนจะส่งที่โรงงานว่ะ นี่ โอ้ตรงนี้เลยนะครับด้านหลังโรงงานเนี่ย อ่าลูกพี่มาทำอะไรด้านหลังโรงงานเนี่ย อ่าได้แล้วได้ตังค์แล้วทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้ Drift on teleport car teleport car นี่คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราไปดูโรงงานเราต่อดีกว่านะครับผม เนี่ย เห็นรถจอดเยอะนี่ไม่ใช่อะไร พนักงานอู้นะครับนี่เห็นไหมอู้นะต้องจ่ายตังค์เพิ่ม เออให้มันทำงานต่อเนี่ย ไปไปไปจ่ายตังค์เพิ่มจ่ายตังค์เพิ่ม หรือถ้าไม่อยากจ่ายตังค์ก็คือดูโฆษณาได้นะครับผม ถ้าดูโฆษณาแล้วมันจะ มันจะมันจะไม่หยุดเลยนะมันจะไม่หยุดจนกว่าเราจะจะดูโฆษณาอีกทีนึง นะครับ พูดง่ายๆคือมันจะทำงานตลอดเวลานะครับ อ่ามามาขายรถขายรถ ขายรถต่อขายรถต่ออุ้ยใช้เงินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมแนะนำว่าดูโฆษณาจะคุ้มกว่านะ เออคุ้มคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ อันนี้คือมาเอามาเอาสนุกเฉยๆมาเอามันเฉยๆอ่ามา ทำงานต่อทำงานต่อลูกน้อง เออทุบเข้าไปทุบเข้าไปดีมากดีมาก ดีมากดีมากนี่แป๊บๆเงินก็ขึ้นอีกแล้วนะครับผม นะกลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืนนะครับหลังจากที่เรา <laughs> หลังจากที่เราแบบเป็นแบบว่า ไม่มีเงินนะครับผมตอนนี้เราแทบจะมีทุกอย่างเลยนะครับผมตอนนี้ผลิตรถอะไรบ้างผลิตรถอะไรบ้าง รายผลิตนี้นะครับผลิต อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมกับรถ บี เอ็ม อะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารุ่นอะไรนะ รายงานผลิตแรกนะครับผมมี มีเป็น Skyline อาร์ สามสิบสี่ นะครับผม อาร์ สามสิบสี่ กับ บี เอ็ม คันนี้น่าจะเป็น E อี สามหก ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็น อี สามหก นะครับ อี สามหก Coupe นะฮะ เฟี้ยวฟ้าวอยู่ ขายได้เท่าไหร่ สามพันเอง <laughs> ขายได้น้อยมากเลย ต้อง ต้องไปดูรถฝั่งนู้น รถฝั่งนู้นขายได้เยอะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ขายได้ สามหมื่น โอเค นี่ฝั่งนี้นี่ ขายได้ เก้าหมื่น โอ้ เก้าหมื่น ไม่ใช่น้อยๆนะครับ นี่แป๊บ แป๊บเดียวผมมีเงิน สามล้านแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรวะทุกคน <laughs> ไปซื้อของแต่งมาเปลี่ยน จี ที อาร์ เหรอ ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวลองกลับบ้านก่อนทุกคน กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านไปเอา จี ที อาร์ ก่อน ไปซื้อ ซื้อของแต่งไปแต่ง จี ที อาร์ ดีกว่า ไปครับ กลายเป็นมหาเศรษฐีในชั่วข้ามคืน โอ้โห แป๊บเดียวเองนะ มาครับ สกายไลน์อยู่ไหน สกายไลน์ ถ้าเราซื้อของแต่งมันจะไปส่งที่ไหนวะ อ่ะ ผมซื้ออันนี้ แล้วก็ บัมเปอร์หน้าเป็นอันนี้ ฝากระโปรงใหม่ อ่ะ อ๋อ มันมาส่งตรงนี้เลยว่ะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับผม งั้นบัมเปอร์หลัง ทำการถอด แล้วก็โยนมันไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอาบัมเปอร์หลังตรงนี้มา เอ้ย ไม่เห็นมันจับได้อะ เอ้า อ๋อ มันต้อง มันต้องแยกของกันก่อนหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยวผม ผมแยกของก่อน แยกของออกจากกัน อ่า บัมเปอร์หลัง จับได้ไหม จับได้นะครับ ใส่ไปใหม่ ฝากระโปรง ถอดออก โยนทิ้งไว้ บัมเปอร์หน้าถอดออก แล้วก็โยนทิ้งไว้ อ่า เอาบัมเปอร์หน้ามา แล้วก็ใส่ ฝากระโปรงด้วย ฝากระโปรงด้วย มันไม่มีสปอยเลอร์ว่ะ มันดูไม่เท่เลยอะ ถ้ามันมีสปอยเลอร์มันจะเท่กว่านี้นะ ไหนดูร้านดิ ร้านมันไม่มีสปอยเลอร์ขายอะ มีแต่บัมเปอร์กับ กับไอ้ฝากระโปรง อะไรวะเนี่ย มันไม่มีขายอะทุกคน ได้แค่นี้ว่ะ <laughs> เสียดายมากเลย เสียดายมากได้แค่นี้ เปิดประตู เอารถไปซิ่งหน่อยทุกคน ไป เอารถ เอารถไปซิ่งหน่อย เอ้ย ไหนๆก็ไหนๆละ ผมพ่นสีให้มันเป็นสีเขียวให้หมดเลยได้ไหม อ่ะ หยิบกระป๋องเปมา ป๋องเปมาแล้วก็พ่น เอ้า เดี๋ยว ต้องเลือกเป็นสีเขียวดิ อ่า สีเขียว อ่า พ่นเลย พ่นเลย เอ๊ะ รถเราเป็นสีเขียวนะครับ โอ้โห รู้สึกว่าทำสียากอยู่นะ รู้สึกว่ารายละเอียดมันเยอะนะครับผม ตอนนี้กำลังเปลี่ยนรถเป็นสีเขียวครับ อ่า วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างตัว อ้าว ไม่เห็นติดอ่ะ โอเค <laughs> มันน่าจะพ่นทีเดียวทั้งชิ้นไปหมดเลย มันน่าจะมันน่าจะง่ายกว่าไหม อันนี้ต้องมาพ่นแบบดูแบบ อันนี้มันไม่ค่อย ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะ บางทีมันจะลืมพ่นเป็นจุดๆ กลายเป็นว่ารถเราเป็นสีด่าง <laughs> เป็นสีด่างซะงั้นนะครับผม โอเค พ่นไปพ่นไป โอ้โห นี่ถ้าจะเปลี่ยนสีอีกทีนี่คือ งานงอกเลยเนี่ย ต้องมานั่งพ่นใหม่นะครับผม อ่าพ่นไปพ่นไปพ่นไป โอ้แล้วหลังคาจะพ่นยังไงล่ะเนี่ย หลังคามันพ่นไม่ถึงไง เนี่ยดูดิ หลังคามันไม่ถึงเลยเนี่ย เออ อ่าพ่นไปครับพ่นไปครับ หลังคามันพ่นไม่ถึงอะทำไงดีอะ โอเค พ่นไปพ่นไปพ่นไป นี่กลายเป็นนิสสันสกายไลน์สีเขียวนะครับ แต่ข้างบนนี่สิ ข้างบนผมจะพ่นยังไงวะเนี่ย มันกระโดดไม่ได้ ตัวละครเรามันกระโดดไม่ได้อะ พ่นอย่างนี้ได้ไหม ติดไหม มันไม่ติดอะ <laughs> จะพ่นสีรถยังไงให้มันติดวะเนี่ย ปึ๊บ กระโดดขึ้นรถได้ไหม เอ้ย กระโดดขึ้นรถได้ เออ มา พ่นหลังคาต่อ อ่า กลายเป็นสีเขียวแล้วทุกคน เย้ ฮ่า กลายเป็น นิสสันสกายไลน์ สามสี่ สีเขียว เฟี้ยวฟ้าวจัดๆนะครับ นี่ไปฮะ โอ้ ซิ่งหน่อย ซิ่งหน่อย ไปไปไป อาร์ สามสี่ ซิ่งครับ ซิ่งจัดๆ มันน่าจะมีเข็มความเร็วเนาะ มันไม่มีเข็มความเร็วเลย ไม่รู้ว่ามันแรงขนาดไหนเนาะ เออ เสียดายตรงนี้แหละ อันนี้คือโหมด drift แล้วเหรอ ไม่เห็นมันจะ drift เลย ไม่มีเบรกมือให้ด้วย ลอง drift off ดิ drift off มันเป็นไง เฮ้ย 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 drift ได้ drift ได้ เฮ้ย drift ได้ว่ะทุกคน เฮ้ย เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด โอ้ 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 ไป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  นี่ drift ได้ drift ได้ เอาเรื่องว่า เอาเรื่องว่า ไอ้ยาเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว พนักงานผมอู้อีกแล้วอ่ะ <laughs> มันมันไม่ยอมทำรถกันต่ออีกแล้วอ่ะ ไปไป อาร์ สามสี่ drift ครับ โอ้อย่างซิ่งบอกเลยอย่างซิ่ง โอ้ยโอ้ยชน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  เออ แรงอยู่นะ แรงอยู่นะทำไปเล่นไป ไหนเปลี่ยนมุมมองกล้องดิ อ้าว เดี๋ยว พอเปลี่ยนมุมมองกล้องแล้วมันทำไมมาคันนี้อ่ะ อ้าวดูดิ เนี่ยพอเปลี่ยนมุมมองกล้องปุ๊บมาเป็นคันนี้เฉยเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย งงเลย งงเลย ผมงงเลย <laughs> เอาไปต่อไปต่อไปต่อ เย้ drift ครับ drift ครับ drift ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหกโค้งแหกโค้ง รถแรงจัดรถแรงจัด อ่า drift ต่อ drift ต่อ นี่เข้าโค้งเข้าโค้ง drift โชว์ drift โชว์ drift โชว์ชนรถชาวบ้านเขาเรียบร้อย โอ้ยอย่างแรงครับทุกคน แรงจัดแรงจัด ไปไปไป เอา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  <laughs> เข้าบ้านเขาเรียบร้อย <laughs> ผมว่าโหมด drift มันก็ drift มันอยู่นะทุกคน drift มันอยู่ drift มันอยู่ พนักงานอู้อีกแล้วอ่ะทุกคนนะดูดิ พนักงานผมอู้ตลอดเลยอ่ะ โอเคเบรกลงจากรถ แม่ไม่เฟี้ยวฟ้าวเลยพนักงานผมนี่ ยืนหลับอยู่นี่ <laughs> อ่าขายเองก็ได้นะครับผม มันก็ดีอยู่นะเกมนี้นะครับ มีเกมแบบว่ามินิเกมให้เล่นนั่นก็คือประกอบประกอบรถที่โรงงานนั่นเองนะครับผม เออ ก็เฟี้ยวฟ้าวดีนะ สนุกดีนะครับเกมนี้ ก็เล่นได้เพลินๆดีเหมือนกัน นะ ตอนแรกว่าผมจะไม่แนะนำนะ เออ เล่นไปเล่นมาสนุกดีเหมือนกันนะ มีให้แบบว่า ทำโรงงโรงงานนะครับผม เข้าท่าดี เข้าท่าดี อ่ะ ตื่นมาได้แล้วพนักงานทั้งหลาย โอ้โห แล้วค่าปลุกมันเป็นแสนละ <laughs> ผมแนะนำว่าให้ดูโฆษณาดีกว่านะครับผม มัน มันจะ มันจะไม่มีวันหยุดนะครับ มันจะทำงานตลอดเลยนะ ดีกว่ามานั่งเสียเงินนะฮะ เออ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ นึกถึงเกม Roblox เกมนั้นเลยอ่ะ เกมที่ ที่มัน มันชื่อว่าอะไรนะ Factory Tycoon ป่ะ Car Factory Tycoon หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมเคยเล่นไปแล้วนะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าใครลอกใครมานะตอนเนี้ย <laughs> แต่เหมือนกันมากเลยนะ เออ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะสำหรับเกม Car Mechanic สาม ดี The First อะไรสักอย่างมันชื่อมันยาวๆอ่ะทุกคนนะ แต่ผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะครับ ผมไปหาใน iPhone มันไม่เจอนะ ผมเจอแต่ใน Android นะครับ คนที่เล่น iPhone ก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงนะว่า มันไม่มี นะครับ หรือมันมีแต่ผมหาชื่อมันไม่เจอก็ไม่รู้นะครับ คือชื่อมันแปลกๆอ่ะ มันแบบว่า ชื่อเกมมันก็อีกอย่างหนึ่ง ชื่อใน Play Store มันก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ เออ มัน มันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ ผมก็อธิบายไม่ถูก <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้นะฮะสำหรับเกมวัยรุ่นสร้างตัวนะครับ วัยรุ่นสร้างตัว วัยรุ่นสร้างรถนะครับ วัยรุ่นโรงงานผลิตรถนะฮะ ก็มีไว้ประมาณเท่านี้นะ ดูแล้ว quest อื่นมันน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็เล่นมาจนหมดแล้วนะ แล้วก็ของแต่งมีแค่นี้ว่ะ สงสัยต้องรอเกมอัปเดตนะครับผม ถึงจะมีพวกสปอยลงสปอยเลอร์อะไรอย่างเงี้ยนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับผม วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยแล้วกันนะครับผมที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับผม บ๊ายบาย ไปขับรถเล่นดีกว่า ไปไปไปซิ่งรถต่อซิ่งรถต่อ Let's go let's go.